สวัสดีครับเพื่อนๆ TradeX นะครับ วันนี้ผมขอมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สเรียนของเรา ว่าตลอด 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และนะครับในปีหน้าเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ มาฝากเพื่อนๆอีก ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอย้อนเวลากลับไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ณตอนนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรามีคอร์สเรียนออนไลน์เกิดขึ้น ผมนะครับได้สร้างคอร์สเรียนขึ้นมาอยู่ทั้งหมด 7 บทเนาะ หลักๆก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เคยอยู่ในช่อง YouTube ของเรา ณ ตอนนั้นเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด 37 หัวข้อ รวมเวลาทั้งหมดนะครับก็คือ 15 ชั่วโมง มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนแรกนะครับเราจะเริ่มจากกราฟแท่งเทียนเนาะ แล้วก็ indicator พื้นฐานครับ ไม่ว่าจะเป็น moving average EMA SMA ทั้งหลายแหล่ มี CDC Action Zone ด้วยนะครับ มี ATR มี Bollinger Band Super Trend RSI โดยเฉพาะ RSI Divergence ซึ่งเพื่อนๆชอบมาก และนะครับก็จะมี Money Management แทรกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Reward Risk Ratio หรือว่าการกำหนดไซส์ในการเข้าเทรดครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมี Fibonacci ด้วย มี Donchian มี STO Stochastic มี MACD ที่เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าตอนที่ 2 ตอนที่ 3 หายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนครับ ย้ายมาอยู่ในคอร์สเรียนนั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมี indicator ยอดฮิตของ Volume ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็น VWAP ที่ต่างชาตินิยมใช้ แล้วก็ On Balance Volume หรือว่า OBV ณตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งเริ่มทำซีรีส์ Price Action ขึ้นมาด้วย รวมทั้งหมดนะครับ 37 ตอน 15 ชั่วโมงเนี่ย ราคาของคอร์สเรียนณตอนนั้นก็คือ 4,490 บาท แต่นะครับสำหรับเดือนมีนาคมเนาะเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่ผมได้จัดคอร์สเรียนขึ้นมา ผมก็เลยได้คุยกับทาง Skill Lane เนาะเราก็เลยจัดโปรโมชั่นครับ ราคาเริ่มต้นณตอนนั้นเนี่ยก็คือ 2,990 บาท มีเวลาสมัครถึงสิ้นเดือนมีนาคม ผ่านมานะครับทั้งหมด 9 เดือนเนาะมีเพื่อนๆเนี่ยสมัครเข้ามากันพอสมควร แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับเข้ามาให้เรตติ้งของคอร์สเรียนของเรา ตอนนี้นะครับคอร์สเรียนของเราเนี่ยได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 4.95 เนาะจากคะแนนเต็ม 5 คะแนน ก็ขาดไปนิดเดียวนะครับก็จะได้ 5 คะแนนเต็มแล้ว ผ่านมาทั้งหมด 9 เดือนเนาะจะเข้าเดือนธันวาคมอยู่แล้ว วันนี้จะมาอัปเดตว่า 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนอกจาก 37 หัวข้อ 15 ชั่วโมงแล้วเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง 1. นะครับเราได้เพิ่มเนื้อหาเข้าไปในบทเรียนที่มีอยู่ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรกันบ้าง เริ่มแรกนะครับเรามี MFI เนาะที่เพิ่มขึ้นมา มี Ichimoku Cloud และล่าสุดเร็วๆนี้นะครับเรามี Volume Profile เพิ่มขึ้นมาด้วย ย้อนกลับมานะครับมีจุดเริ่มต้นของการอ่านกราฟก็คือ Dow Theory มี ADX 1 ตอน ซึ่งผมยังค้างเพื่อนๆอยู่อีกตอนหนึ่ง รวมทั้ง indicator ที่ชื่อว่า DMI ด้วย สอนเพื่อนๆคัดหุ้นนะครับผ่าน Trading View มีระบบเทรดอีก 3 ตอน และนะครับเราก็เพิ่ม Fibonacci จาก Retracement เพิ่ม Extension เข้าไป นอกจากนี้นะครับเรายังได้สร้างบทเรียนใหม่จาก 7 บทเนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาอีก 2 บท โดยบทที่ 8 นะครับผมสร้างขึ้นมาก็คือ Price Action Price Action เนี่ยตอนเดือนมีนาที่แล้ว เราเพิ่งเริ่มไป 1 ตอน ปัจจุบันนะครับมีอยู่ทั้งหมด 8 ตอนเนาะและนะครับจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกหลายตอนเลยสำหรับซีรีส์ Price Action ของเรา สุดท้ายนะครับบทเรียนใหม่ล่าสุดที่จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือบทที่ 9 ครับ Smart Money Concept Smart Money Concept หรือว่า SMC เนี่ยนะครับปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมด 4-5 ตอนเนาะแต่ผมเนี่ยนะครับได้ทำสไลด์ไว้แล้วรวมทั้งหมดเนี่ย10 ตอน และนะครับจะยังไม่จบเพียงเท่านี้ เนื่องจาก SMC เนี่ยนะครับจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ อีกเต็มไปหมดเลย ที่ผมจะเอามาฝากเพื่อนๆ ต้องขอบอกและขอโทษเพื่อนๆไว้ล่วงหน้านะครับว่าจะมีบางตอนเนี่ยที่จะเป็น Exclusive จะมีให้สำหรับผู้สมัครในคอร์สเรียนเท่านั้น ผมขอพาไปดูภาพรวมเนาะหลังจากผ่านมา 9 เดือน ผมเพิ่มขึ้นมา 2 บทนะครับ Price Action ครบจบในที่เดียว และ Smart Money Concept อย่าเป็นปลาเล็กให้ปลาใหญ่กิน บทอื่นๆนะครับก็มีเพิ่มขึ้นมาด้วย บทเรียนตอนนี้จาก 37 หัวข้อเนี่ยกลายเป็น 63 หัวข้อแล้ว และเวลาเรียนทั้งหมดนะครับจาก 15 ชั่วโมง ก็กลายเป็น 25 ชั่วโมงครับ ถึงตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่า พอเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มราคาในคอร์สเรียนไหมคำตอบนะครับยังคงเหมือนเดิมเนาะตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำคอร์สขึ้นมา เราจะไม่เพิ่มราคาครับ ราคาของเราเนี่ยจะยังคงไว้ที่เดิมเลย 4,490 บาท ผ่านเว็บไซต์ของ Skill Lane เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็เรียนได้ไม่จำกัดชั่วโมง คราวนี้ครับ เนื่องจากว่าในช่อง YouTube ของผมตอนนี้มี Subscriber ขึ้นมาถึง 6,000 คนแล้ว ผมก็เลยขอจัดโปรโมชั่นนะครับ เป็นการขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและให้คำแนะนำสำหรับช่องของเรามาตลอด ผมก็เลยขอลดนะครับ เป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีด้วยเนาะ จาก 4,490 บาทเนี่ย จะเหลือเพียงแค่ 3,490 บาทครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่วิดีโอนี้ออก ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยครับสำหรับปีหน้านะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดู 1 เนาะในปี 2024 หรือว่าปีหน้านะครับ เราจะยังคงไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ไม่ว่าเนื้อหาจะเพิ่มขึ้นกี่ตอน เพื่อนๆที่สมัครเรียนไว้แล้วนะครับ ก็จะดูได้ทั้งหมดเลย หัวข้อนะครับหลักๆ 1 เลยจะเป็น price action อีกหลายตอน 2 นะครับก็จะเป็น smart money concept ที่ยังไม่จบเนาะ 3 นะครับจะเป็นหัวข้อที่ผมยังค้างเพื่อนๆไว้ ไม่ว่าจะเป็น ADX DMI หรือว่า Parabolic SAR และยังมีหัวข้ออื่นๆอีกที่เพื่อนๆขอเข้ามา แต่ผมยังไม่มีเวลาทำและที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมจะพยายามเนาะเพิ่มเนื้อหาให้ได้ 1 ตอนต่อสัปดาห์ ทั้งปีเนี่ยมีอยู่ 52 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นปีหน้าหวังว่าจะได้ทั้งหมด 52 ตอน เพิ่มเข้าไปในบทเรียน ก็จะกลายเป็น100กว่าตอนเลยนะครับสำหรับคอร์สเรียนของเรา ที่สำคัญนะครับมีอยู่หนึ่งอย่างที่ผมอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ นั่นก็คือ Trading System ครับ ระบบเทรดพร้อมใช้ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 อันเนาะที่ผมใช้แล้วก็ทดสอบมาค่อนข้างได้ผลดี จริงๆนะครับยังมีอีกหลายระบบเทรดที่ผมกำลังปรับอยู่ ถ้าปรับได้เมื่อไหร่แล้ว ผมก็จะแชร์เพื่อนๆฟัง แล้วก็เพิ่มเข้าไปในคอร์สเรียนครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะอยู่ที่ 3,490 บาทเนาะจนถึงสิ้นปี ฝากคอร์สเรียนกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ